ไข่ลูกเป็ดเนี่ยเกือบเป็นระยะที่ 3 แล้วครับ เกือบจะเป็นคนละ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ นี่วันนี้คือจะกินต้มขนมจีนของกินแซ่บแบบนัวๆ ของครูจุ๋ยนะครับเดี๋ยวครูจุ๋ยมันส่งมาให้ แล้วคือจะกิน เราน้ำเดือดแล้วเราลงไป 5 นาทีครับ 5 ถึง 7 นาทีนะครับ นี่ง่ายๆ ขนมจีน นี่ เราเดือดจับเวลา 5 นาทีครับ มาพี่น้องมาเฮ็ดส้มตำกัน นี่พริกหนึ่งกำมือ นี่ครับ พริกแห้ง มะเขือเทศลงไป มะเขือเครือ มะเขือเทศครับพี่น้อง อ่ะ ส้มตำสาสุป พาพายาสลัด มะเขือใส่ลงไป มะนาว หั่นลงไปพี่น้อง ชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่นะครับพี่ น้ำเชื่อมกับน้ำมะขามเปียก ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาเล็กน้อย เนี่ย ยั่วไปพี่น้อง ว้าว สุดท้าย มะละกอ ไป เป็นเสร็จพิธีพี่น้อง สาซุป ง่อนหลำ มาเด้อ ไปกินกันพี่น้อง นี่ ไป ไป ส้มตำเสร็จแล้ว มา อึบ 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 ขออนุญาตได้เทเลยครับพี่น้อง นี่ มาแซ่บๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย Hello, my friend from all around the world, come and join with me. Today I have papaya salad with the <coughs> tentacles and duck eggs. Let eat delicious together. Xin chào anh em Việt Nam, đến ăn xá súp và súp tù mơ và <coughs> Trứng vịt với nhau <laughs> มากินนำกันพี่น้อง เว้าบ่ถืกขออภัยหลายๆ เด้อ มา บัดนี้ อู้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน เคยเฮ็ดแล้ว กว่าจะทำเสร็จ ส้มตำ อันนี้ไข่ลูกเป็ดของครูจุ๋ยนะครับ กินแซ่บแบบนัวพุ้นนะ ระยะที่สองงามๆ แล้วก็เส้นเหนียวนุ่ม เส้นขนมจีนเหนียวนุ่มของครูจุ๋ยกินแซ่บแบบนัวๆ เด้อครับพี่น้อง สั่งซื้อเพิ่นได้เลยครับ ครูจุ๋ยเพิ่นเอามาให้กิน นี่เส้นเหนียวนุ่ม นี่พุ้นนะ สุดยอด อันนี้ก็จะมี นี่ พี่น้อง กับไข่ ไข่ลูกเป็ด ปะ บ่ว่าอะไรอย่าห่าง กินก่อน ครับ มื้อนี้บ่มีอันเหล้านะครับ เพราะว่ามันบ่มีของดิบ แต่ของดิบ ของพวกดิบจะกินอยู่ มีคนว่ากินเหล้าเฮ็ดหยัง เอา <laughs> ก็ว่าเฮ็ดหยังเนาะ คนเฮามันสิกินนะ ว่าเขาก็บ่นั่นดอก แล้วแต่เจ้า อร่อย เนี่ย พี่น้อง มาเด้อครับเด้อ มากินนำกันเพีย หนวดหมึก Squid tentacle tentacle หนวดหมึก มาพี่น้องมา ขอเวลาตัดเด้อ บาดนี่ แซ่บๆ นำกัน แซ่บ แซ่บมาก ไข่ลูกเป็ดเนี่ยเกือบเป็นระยะที่ 3 แล้วครับ เกือบจะเป็นคนละ มันแซ่บ งอนหลำ ไข่ลูกเป็ดคู่นะ ครูตุ๋ยนะ แซ่บ มันแซ่บครับ แซ่บสุด สุกตูมือ กรุบๆ เดียว สิงบิด ไข่ลูกเป็ด Duck eggs พี่น้อง ว้าว อ๋อ มีแฮง กรุบกรอบดี อันนี้เผ็ดแล้วครับ เริ่มไปกินพริก เผ็ดอีหลี ใส่พริกแห้งหนึ่งกำมือ สุดยอด ครับ เส้นน้อยๆ เส้นเล็กๆ แต่เหนียวนุ่มดีพี่น้อง ต้ม 5 นาที น้ำเดือดๆ 5 นาทีพอ บ่ต้องหลาย ยอด เผ็ด พริกแห้งเผ็ดสุด มาพี่น้อง ครับ กินบ่พี่น้อง อิ่มมันอิ่มหลาย กินเส้นหลายหลายโพด อ่ะ อ๋อ เผ็ด <laughs> ปากแดงเบิด อ่ะ มื้อนี้ผมว่าจะมีพี่น้องนะ มื้อหน้าผมเอามื้อเด็ด มื้อประจำช่องมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาวเวเซน บ๊ายบาย เลิฟ <coughs> คำเบอร์เงียว love you all love you เวียดนาม บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย